สวัสดีค่ะ หนูชื่อพี่มีดี้นะคะ ชื่อจริงชื่อเบญญาภาโรจนศิริค่ะ อยู่ชั้น K3/1 อยู่กับครูน้อยกับครูหนูนานะคะ วันนี้เราจะอ่านเล่มภาษาไทยเล่มที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะอ่านหน้าที่ 43 กับ 44 มันสนุกมากค่ะ เราก็จะเริ่มอ่านกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะอ่านเลยนะคะ หนังสือเล่มแบบนี้ไปค่ะ ปิติไปหาป้าปุ๊ พ่อแม่พาปิติและมาลีไปหาป้าปุ๊ที่ชะอำที่ชะอำมีทะเลป้าปุ๊ว่าที่นี่มีคนมาแยะ ในทะเลมีปูม้าปูทะเลและเต่าทะเลที่ท่าเรือ มีแม่ค้ามาขายปูม้าและปูทะเล ผู้ที่มาชะอำมาซื้อปูทะเลเยอะแยะ ป้าปุ๊ว่าถ้าเราไม่ทำให้ทะเลเลอะเทอะทะเลก็จะสะอาดและทำให้น่าดู สุดท้ายเราก็จะอ่านหน้าที่ 44 ค่ะ คือหน้า 44 นะคะ ก็คือหน้าสุดท้ายของการเล่มที่ 3 เราก็จะขึ้นป.1 ได้เลยค่ะ ไปที่ไร่ปู่ มาลีและสีดาไปที่ไร่ปู่ ไร่ปู่มีคะน้ามะเขือ ถั่วพูและมะระ มาลีแลดูคะน้าและมะเขือ สีดาแลดูถั่วพูและมะระ ปู่นำมะเขือและมะระใส่ในโถสีดำ9โถ ปู่ให้คะน้าแก่มาลี5กำ ให้ถั่วพูแก่สีดา5กำ มาลีนำคะน้ามาให้แม่ แม่พอใจ สีดานำถั่วพูมาให้พ่อ พ่อก็พอใจ จบแล้วนะคะเล่มที่ 3ของการ อนุบาล3นะคะ แล้วยังสามารถอ่านนิทานของเจ้าหญิง ได้นะคะ ก็คือเบลค่ะ เริ่มเลยนะคะ โฉมงาม กับเจ้าชายอสูร วันหนึ่ง เอาใหม่ โฉมงามเจ้าชาย อสูรตอนหมาน้อยผู้กล้าหาญวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิที่หนาวเย็น ขณะที่เบลกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนของปราสาท เธอได้ยินเสียงร้องหงิงหงิงและมองเห็นลูกสุนัขตัวหนึ่งซุกตัวอยู่ด้านนอกของประตูปราสาท เขาดูหนาวเหน็บและมีเนื้อหนังตัวสกปรก โถเจ้าหมาน้อยที่น่าสงสาร เบลอุทานเราจะทำให้เธออบอุ่นและหาอาหารให้กิน เธอใช้เสื้อคลุมสีแดงของเธอ ห่อตัวลูกสุนัขและรีบกลับไปที่ปราสาท จบไปแล้วนะคะ เล่มของเจ้าหญิงนะคะ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ